เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง อายุเพิ่ง สิบแปด แต่เดนิสเจลินชาต้องมารับบทคนท้องในธี่หยด สาม เจ้าตัวบอกยากแต่สู้แถมยังมีฉากสุดหิน เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ตอนที่เห็นบทครั้งแรกก็คือช็อก ช็อกมาก เพราะว่าเราไม่คิดว่าในภาคนี้เราจะต้องเล่นเป็นคุณแม่เราเป็นสิ่งที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะจะได้ทำอะค่ะแค่สิบแปด ใช่แล้วเราก็แบบแฟนหนูก็ยังไม่มีแล้วก็ต้องเล่นแบบคนท้องก็เลยแบบยากต้องแบบ research เยอะมากทั้งแบบจากคุณแม่แบบวิธีว่าคนท้องเดินนั่งลุกยืนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเข้ามา ซึ่งซีนเนี้ยบอกเลยว่ายากมากที่สุด location ก็คือถ่ายในถ้ำเลย คือในเรื่องทุกคนจะได้เห็นไปถึงจุดที่พีคที่สุด <laughs> ของความเป็นแม่แล้วกัน
เดนิสรับบทข้ามช็อตเป็นคนท้อง แต่ถ้าอยากข้ามความเดียวดาย ให้ add ไลน์มา ธี่หยด สามเข้าแล้วเผื่อไปดูกัน